สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันปิยมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระลานพระราชวังดุสิต ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพวงมาลาส่วนพระองค์และทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ กราบถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนื่องในวันปิยมหาราชหรือวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ปีนี้ครบรอบ หนึ่งร้อยหก ปี โอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จในการนี้ด้วย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการและทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระศรีวสรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอายิกาเจ้าพระสงฆ์ห้าสิบเจ็ดรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงจดจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมพระราชาคณะถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาหนึ่งการจบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศและทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์ห้าสิบเจ็ดรูปและพระราชาคณะที่ถวายพระธรรมเทศนาสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการอันเป็นคุณประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติโดยเฉพาะการประกาศเลิกทาสตลอดจงทรงจัดตั้งระเบียบบริหารการปกครองประเทศและด้านการทหารรวมทั้งพัฒนาระบบสาธารณูปโภคตั้งแต่การคมนาคมการไฟฟ้าการประปาการสาธารณสุขและการศึกษา ดังนั้นพสกนิกรทั้งปวงจึงได้พร้อมใจกันถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระปิยมหาราชอันมีความหมายว่าพระราชาอันเป็นที่รักยิ่งแห่งราษฎร
ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชที่ปราสาทพระเทพบิดรได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา